สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่บ้านนะคะมื้อนี้ค่ะ อยู่บ้านจะไปทำงานแล้วค่ะ ก็เลยสิไปวงไปแวะเซเว่นนะคะซื้อของให้คุณแม่ก่อนค่ะ อีกขันที่กับข้าวค่ะมันสายนะคะ เราจะซื้อกับข้าวห่างจากบ้าน2 กิโลจ้า นี่บ้านสายเจริญค่ะ อากาศจะเป็นมัวๆหน่อยจักหน่อยนะคะ ห่างจากบ้าน2 กิโลจ้า เราจะไปซื้อกับข้าวเซเว่นกัน เมื่อคืนฝนตกหนัก เมื่อคืนฝนตกหนักมาก ตอนนี้ฝนก็โปร่งแล้วค่ะ ไม่มีฝนค่ะ พระบอมา มื้อนี้พระบอมามื้อนี้วันพระ มื้อนี้วันพระ พระบอ มื้อนี้พระ ลูกสาวจะไปซื้อกับข้าว ไม่ใช่แม่ทานค่ะ ตรงไปนะคะ วันนี้วันพระค่ะ วันพระพระบอมานะคะ คุณแม่กระทาใส่บาตรอยู่บ่เศร้าค่ะ ตรงไปค่ะ ตรงไปค่ะ สักพักก็จะถึงบ้านสายเจริญนะคะเขาจะมีเซเว่นค่ะ เซเว่นบ้านสายเจริญค่ะ
อัปเดตข่าวขึ้น
ไปซื้อกับข้าวให้คุณยาย ตรงไปนะคะ ก็จะหมดตรงโค้งตรงนี้ก็เจอแล้ว
เอาจริงกันแล้ว
ตรงไปจ้า นี่ค่ะ มังโคมนี้ก็ถึงแล้ว 7-11 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวเขาเรียกว่าเขตเทศบาลตำบลสวนกล้วยนะคะ น้องหญิงถ่ายบรรยากาศช่วงเช้าให้เบิ่งค่ะ มาแต่เช้าค่ะ ตอนนี้จักโมงแล้ว 6 โมง 4 นาทีค่ะ แต่เช้าแฮง นี่นะคะ เขาเปิด 24 ชั่วโมงจ้า นี่ไฟเขาก็จะได้ปิดค่ะ นี่เขาเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าตรงนี้ค่ะ เราสิไปซื้อคงซื้อของนะคะ อุ้ย มีไก่ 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 มีไก่ด้วย มีไก่ด้วย นี่ดิ ไก่ ไก่ตีค่ะ ไก่ที่เป็นประเด็นอยู่นี่นี่เอง เขาเรียกว่าไก่ที่เป็นประเด็นอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ไปค่ะ ไก่ที่เป็นประเด็น ซื้อไก่แม่นะ ที่ซื้อก็จะมีประมาณนี้นะคะ พนาฉันก็หายไปหมดค่ะ รอแป๊บ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย